สวัสดีครับนักเรียน สำหรับ วันนี้ครูก็จะ มาให้ความรู้เนาะ มาสอน ในวิชา สุขศาสตร์และศึกษาในระดับชั้น ประถมศึกษา ก็ สำหรับวันนี้ก็คือสิ่งที่จะ ให้ความรู้พวกเรา ก็เป็นสิ่งที่ อยู่ใกล้ตัวแต่บางครั้งมันก็เหมือนกับว่า ไกลตัว ทำไมถึงว่าใกล้ตัวแต่ จริงๆมันเป็นสิ่งที่อยู่กับตัว นั่นก็คือการเสริมสร้างและทดสอบสมรรถภาพทางกาย นะซึ่งมีวัดที่พอจุดสี่จุดหนึ่งป สามทับห้า สร้างเสริมสมรรถภาพทางกายได้ตามคำแนะนำ ก็คือ ก่อนที่เราจะพูดถึงว่าเราจะมีการทดสอบสมรรถเสริมเสริมสร้างและทดสอบสมรรถภาพทางกาย ได้อย่างไรนั้นเราต้องมาทำความ เข้าใจหรือว่ามาทำความรู้จัก กับสมรรถภาพก่อน สมรรถภาพหมายถึง ภาพความสามารถ และความพร้อมนะ ความพร้อมในด้านไหน ในด้านการออกแรงหรือทำกิจกรรม งานโดยไม่เหน็ดเหนื่อยง่าย และได้ เป็นเวลานานๆนั่นคือความหมายของว่า ก็คือพูดง่ายว่า มันเป็นความพร้อมของร่างกายที่จะปฏิบัติงานหรือทำกิจกรรมต่างๆได้ คือพูดง่ายว่า ทำได้ โดยที่เราไม่เหนื่อยง่าย และก็ทำได้เป็นเวลา นาน นั่นแหละครับคือความหมายของสมรรถภาพคนไหนมีสมรรถภาพหรือว่ามี สภาพร่างกายที่ดีเราก็สามารถที่จะ ทำงานหนักๆได้ ได้นานและก็ ไม่เหนื่อยง่าย แต่ถ้าคนไหนที่ มีสภาพร่างกายที่ ไม่ค่อยแข็งแรงหรือว่ามีสมรรถภาพที่ไม่ดี เราก็ทำงานแล้วจะมีความรู้สึกว่าเราเหนื่อยง่าย อ่านี่คือความหมายก็คือ ความหมายของ คำว่าสมรรถภาพทางกาย นะ ทำงานได้ ได้นาน และไม่เหนื่อยง่าย แต่ถ้าใครที่มีสมรรถภาพที่ไม่ดี ทำงานได้เช่นกันแต่จะรู้สึกเหนื่อยง่ายและได้ไม่นาน นะนี่คือมันแตกต่างแค่นี้ครับนี่คือความหมายของคำว่าสมรรถภาพ อ่ะทีนี้เรามาดู ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง องค์ประกอบของร่างกาย หนึ่งจุดหนึ่ง ก่อนที่จะทำงานได้หรือว่าได้ดีได้นานนั้นเราต้องมาดู องค์ประกอบของร่างกายแต่ละคนว่า มันมีองค์ประกอบอย่างไร ที่จะทำให้เราทำงานได้ เป็นเวลานานๆติดต่อได้ นะก็คือ เรามาดูองค์ประกอบของร่างกายก่อนก็หมายถึง สัดส่วนปริมาณไขมัน กับมวลร่างกายที่ปราศจากไขมัน นะก็คือพูดง่ายว่า มันต้องมีสัดส่วนของไขมันในร่างกายของเรา หรือที่เขาเรียกว่ามวลร่างกายที่ปราศจากไขมัน โดยวัดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ไขมันด้วยเครื่องมือ นะ ซึ่งเขาบอกมีวงเล็บไว้ว่าซึ่งจะใช้เรียนในระดับที่สูงขึ้นไปก็คือต้องเป็นในระดับอย่างเช่นว่า ในระดับปริญญา ปริญญาตรีปริญญาโทหรือปริญญาเอก นะ ซึ่งสมัยที่ผู้เรียนนั้นมันจะเป็นเครื่องมือครับเราอยากจะรู้ว่าเรามีปริมาณไขมันนั้นกับ มวลกายของเรานั้น มากน้อยแค่ไหนก็จะมีเครื่องมือครับง่ายๆนะ วัดตรงที่ ใต้แขนครับ นะตรงไตรเซปกล้ามเนื้อหลังแขนเราเนี่ยมันจะมี ลงมา ดึงลงมาตรงที่แขนเราหย่อนแล้วก็คีบดู มันได้ประมาณกี่มิลหรือกี่เซน ยิ่งได้มากเท่าไหร่ก็แสดงว่าเรามี ไขมันนั้นเปอร์เซ็นต์สูงมาก แต่ถ้ามีน้อยมากก็แสดงว่าเราเป็นคน มีไขมันน้อยหรือว่าคนผอม แต่ถ้ามีไขมันมากก็แสดงว่าเราเป็นคนอ้วน ฉะนั้นไขมันจะต้องอยู่ในสัดส่วนที่พอเหมาะ นะวัดตรง กล้ามเนื้อหลังแขนครับหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่ากล้ามเนื้อไตรเซปนะครับ ข้างหน้าเป็นไบเซปข้างหลังเป็น กล้ามเนื้อหลังแขนก็คือ ไตรเซป นะตรงนี้เราจะเรียนในระดับที่สูงขึ้นไปเนาะแต่พวกเรานะคือให้รู้แค่ว่าอ๋อ เราอยากจะรู้ว่า เรามี องค์ประกอบอะไรบ้างเกี่ยวกับคำว่าสมรรถภาพทางกายก็คือ มวลของ มวลกายก็คือกล้ามเนื้อกับไขมัน มันอยู่ที่ปริมาณที่พอเหมาะหรือไม่ ถ้าอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะก็คืออย่างที่วุฒิพูด ว่าจะมีเครื่องมือวัดตรง กล้ามเนื้อหลังแขน ตรงนี้ อ่าต่อไปเรามาดูข้อที่สองครับ หนึ่งจุดสองครับไม่ใช่ข้อสอง หนึ่งจุดสอง ก็คือความอดทนในระบบไหลเวียนโลหิตและระบบหายใจ ซึ่งหมายถึงความอดทนต่ออของระบบปอดครับ ต่อการกระทำกิจกรรมหนักได้ติดต่อกันเป็นเวลานาน ก็คือพูดง่ายว่า ถ้าเราทำกิจกรรมนั้นได้เป็นเวลานานๆแต่เราไม่หายใจหอบ นะ ก็แสดงว่าเรามีความ อดทน แต่ถ้าเราไม่มีความอดทน หรือระบบไหลเวียนเลือดเราไม่ดีหรือระบบ หายใจเนี่ยไม่ดีถ้าเราทำงานนานมากแล้วก็หนักมากเราก็จะหอบ คือหายใจเข้าไป นะหายใจเข้าออกที่เร็วขึ้น แต่ถ้าคนไหนที่มีความอดทนก็คือพูดง่ายว่าเขาจะเหนื่อยได้ช้านะนั่นคือความอดทนในระบบไหลเวียนเลือดและก็ระบบหายใจ นะก็จะหายใจอาจจะ คนอื่นอาจจะหอบ เขาอาจจะ หายใจช้าๆได้นะนั่นคือสิ่งที่มันแตกต่างกันระหว่างคนที่มี ระบบไหลเวียนเลือดดีกับไม่ดีครับ ข้อต่อไปครับ หนึ่งจุดสาม นะซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ถามว่ายากไหมมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจยากพอสมควรอยู่ ถ้าเป็นในระดับชั้น ประถมอย่างพวกเรา อ่ะทีนี้เรามาดูในข้อที่ หนึ่งจุดสาม เนาะ คือความอ่อนตัว สำหรับความอ่อนตัวก็หมายถึงความสามารถของร่างกายในการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อ ให้ความยืดหยุ่น เพื่อให้ปฏิบัติสามารถปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้อย่างกลมกลืนก็หมายความว่า ความอ่อนตัวนี่คือเราอาจจะก้มลงไปโอ้โหบางทีขานี่เหยียดออกไปนี่คือ ขาเราสามารถที่จะ แนบติดพื้นได้เป็นมุมเก้าสิบองศาเลยหรือไม่ก็คือเรา ขาแยกออกได้ อ่าเป็นมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศาตัวเราก้มไปข้างหน้าโอ้โหศีรษะเราสามารถที่จะติดพื้นได้เลย ก็แสดงว่าเอวของเรานั้นมีความอ่อนตัวดีมาก หรืออย่างเช่นพวก นางรำมือนี่ดัด ปลายนิ้วนี่สามารถที่จะมาแตะที่ต้นแขนได้เลยดัดแอนนิ้วนี้ได้ก็คือพูดง่ายว่านี่แหละคือความอ่อนตัวของกล้ามเนื้อใน ช่วงของฝ่ามือของเรา นะ หรือบางทีเรานั่ง เหยียดขาไปข้างหน้าเราก้มลงมา ศีรษะเราสามารถที่จะแตะหัวเข่าได้ แต่ถ้าความอ่อนตัวเรา ไม่ดีเราก็จะรู้สึกว่าปวดตรงเอวแล้วก็ปวดตรง กล้ามเนื้อหลังต้นขา ก็แสดงว่าถ้าเป็นแบบนั้นคือความอ่อนตัวของเราไม่ค่อยดีนะแต่ถ้าคนไหนที่มีความยืดหยุ่นดีหรือว่ามีความอ่อนตัวดีก็คือสามารถที่จะ เหยียดปลายเท้าไปข้างหน้าก้มศีรษะลงแตะ ตรงหน้าผากแตะกับหัวเข่าได้และเข่าตึงโดยไม่งอได้ นะพวกนี้เขาเรียกว่าทำกิจกรรมได้อย่างกลมกลืนก็คือหมายความว่าอย่างนี้แหละครับ นะก็คือเป็นความอ่อนตัว นะซึ่งความอ่อนตัวก็จะมีเครื่องมือวัดครับซึ่งครูก็ทำขึ้นมาวัด ทดสอบสมรรถภาพของพวกเราที่ผ่านมา นั่นแหละครับไอ้ตัวที่บอกว่านั่งเหยียดไปเท้าไปข้างหน้าเหยียบเครื่องทดสอบแล้วเอามือก้มกัน แปลงลูกกระดานไปข้างหน้าใครได้กี่เซนกี่เซนนั่นแหละครับคือเป็นการทดสอบความอ่อนตัวของพวกเรา สำหรับพวกเรานั้นความอ่อนตัวถ้าได้ถึงสิบเซนขึ้นก็ถือว่าเป็นความอ่อนตัวที่ดีเยี่ยมครับ นะ ก็มันก็จะอยู่ในหนังสือเราก็มีนะตรงนั้น เขาจะบอกว่าอายุนี้ต้องได้เท่านี้เซน อยู่ในเกณฑ์นี้เกณฑ์นี้เขาจะมีเกณฑ์ให้ในหนังสือ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเรียนอีกในในชั่วโมงต่อไป แต่วันนี้เราพูดเกริ่นไว้ก่อนล่วงหน้า นั่นคือความอ่อนตัว อ่าเรื่องต่อไปครับ ความอดทนของกล้ามเนื้อครับ หนึ่งจุดสี่ ครับ ความอดทนของกล้ามเนื้อก็หมายถึงความสามารถของกล้ามเนื้อในการทำกิจกรรมต่างๆ ได้เป็นเวลาติดต่อกันอย่างยาวนาน ก็คือพูดง่ายเหมือนกับเราดึงชักเยอะดึงค้างไว้ดึงค้างไว้ดึงค้างไว้ โอ้โหเราสามารถที่เป็น ดึงได้นานมากโดยที่เราไม่เหนื่อยเลยแรงไม่ตกอะไรแบบนี้ ถ้าใครที่มีความอดทนของกล้ามเนื้อน้อยดึงนิดเดียวเป็นไงครับ ลูดตามเขาเลยก็แสดงว่าเรามีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อน้อย เราก็ไม่ทนทาน เราก็ไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้เป็นเวลานาน แต่ถ้าสมมติฝั่งโน้นก็แข็งแรงเราก็แข็งแรงต่างคนต่างยื้อต่างคนต่างดึงกันดึง อาจจะยื้อไว้กันเป็นนาทีสองนาทีอะไรแบบนี้หรือนานมากกว่านั้น นั่นแหละครับคือความอดทนของกล้ามเนื้อ ไม่เหนื่อยง่ายกล้ามเนื้อก็แข็งแรงพอที่ตึงพอที่จะหลังได้อะไรประมาณนั้น ติดต่อกันทำกิจกรรมติดต่อกันได้เป็นเวลานาน ทั้งๆที่ว่ากิจกรรมนั้นเป็นการกิจกรรมที่หนักครับแบบเก็บทักเจอร์หรือว่าฉุดลากดึงอะไรพวกนี้แต่เราสามารถที่จะต้านทานมันได้ นั่นแหละครับคือความ อดทนของกล้ามเนื้อ นะข้อต่อไปข้อ หนึ่งจุดห้า ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ สำหรับความแข็งแรงนั้นก็ มีความหมายใกล้เคียงกันครับ ระหว่างความอดทนของกล้ามเนื้อแล้วก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เพราะว่ามันมีความหมายหมายความว่า ความสามารถของกล้ามเนื้อที่จะออกแรงกระทำอันนี้คือจะออกแรงกระทำ ทำปึ๊บไวๆแล้วก็สามารถที่จะ ทำกิจกรรมนั้นได้เลย แต่ ความอดทนนี่คือหมายความว่ายื้อไว้เป็นเวลานาน แต่ถ้าความแข็งแรงคือทำปึ๊บ ใช้เวลาน้อยแต่ได้ สิ่งที่เราต้องการนั้นมากเนี่ยมันแตกต่างกันแค่ตรงนี้ครับอีกอันนึงนี่คือ ค้างไว้ได้นานๆอีกอันนึงคือ ถ้าเรามีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมาก จะทำกิจกรรมนั้นแป๊บเดียวก็เสร็จ อย่างเช่นการยก เหมือนนักยกน้ำหนักเนี่ยเขามีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ อ้าวอย่างท่าสแลนดึงปั๊บถูขึ้นมาได้ก็ยืนได้เลย อ่า นั่นคือเป็นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อครับ ไม่ต้องใช้เวลา นานครับดึงทั้งนี้ปึ๊ดขึ้นมาได้เลยนั่นคือเขาเรียกว่าใช้ความแข็งแรงครับใช้เวลาน้อยครับแต่ได้งานในปริมาณที่ มาก นั่นเขาเรียกว่าความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ อย่างเช่นการยกการดึงการดันหรือการเคลื่อนย้ายสิ่งของเห็นไหมครับที่คุณยกตัวอย่างของนักยกน้ำหนัก นั่นเป็นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโดยเฉพาะ บางคนเนี่ยหนักแค่ห้าสิบกิโลสามารถยกได้ร้อยกิโล หรือร้อยกว่าเขาเรียกว่ายกได้เกือบสามเท่าของน้ำหนักตัว นะซึ่งมนุษย์เราปกติทำไม่ได้ คือเอาแค่หนึ่งเท่าตัวของน้ำหนักของตัวเองนี่ก็ยากแล้ว นะมันไม่ใช่เรื่องง่าย คนเรานี่คืออยากยกน้ำหนัก เราสามารถยกน้ำหนักเท่ากับน้ำหนักตัวเราได้ ก็แสดงว่าเราเป็นคนที่แข็งแรงพอสมควร แต่ร้อยคนนี่อาจจะทำได้ไม่ถึงยี่สิบ นะหรือสามสิบคนไม่เกินนั้นนะครับ นั่นคือ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อครับก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือทำงานได้ ในปริมาณที่มากแต่ใช้เวลาน้อย เราเรียกว่าเป็นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ก็ สำหรับในเรื่องนี้นะมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ เข้าใจยากสัก นิดนึงเนื่องจากว่ามันเป็นหลักสูตรที่เหมือนกับว่า ในระดับปริญญาเขาก็เรียน ฉะนั้นเวลาเรามาพูดถึงเรื่องแบบนี้ก็เลย มันเลยทำให้พวกเราค่อนข้างที่จะเข้าใจ ยากสักนิดนึงอ่ะทีนี้ กูจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งว่า ในเรื่องนี้นั้นเราพูดถึงอะไรบ้างเราก็พูดถึงว่าการทดสอบ สมรรถภาพและการเสริมสร้าง นะเสริมสร้างร่างกายก็คือ เราก็มาทำความเข้าใจกับสมรรถภาพว่าหมายถึงความสามารถ ในการออกแรงปฏิบัติกิจกรรมหรือทำงานนะ โดยไม่เหน็ดเหนื่อยง่ายและได้เวลานานนี่คือคำว่าสมรรถภาพที่ดีหรือว่าสมรรถภาพ จากนั้นก็มาพูดถึงองค์ประกอบของร่างกาย นะ ก็พูดถึงระหว่างปริมาณกล้ามเนื้อและก็ปริมาณของไขมันในร่างกาย จากนั้นก็พูดถึง ระบบไหลเวียนโลหิต จากระบบไหลเวียนโลหิตก็มาพูดถึงความอ่อนตัว นะหรือว่าความสามารถของร่างกายที่จะยืดหยุ่นตามกิจกรรมนั้นๆข้อ หนึ่งจุดสี่ ก็คือเป็นความอดทนของกล้ามเนื้อก็คือทำงานได้เป็นเวลานานๆติดต่อกันและ หนึ่งจุดห้า ข้อสุดท้ายก็คือ ทำงานได้ปริมาณ มากแต่ใช้เวลาน้อยนะ นั่นคือ อ่าสิ่งที่เราได้พูดถึงวันนี้สำหรับการเสริมสร้าง และการทดสอบสมรรถภาพทางกาย นะสำหรับวันนี้เราก็ได้แค่ว่าการเสริมสร้าง และก็สมรรถภาพทางกายว่ามันมี ความหมายอย่างไรแต่ในชั่วโมงต่อไปเราจะต้องพูดถึงว่าเอาทดสอบกันอย่างไรอ่าภาพเกี่ยวกับความอ่อนตัวเกี่ยวกับความแข็งแรง อะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อในชั่วโมงหน้า สำหรับในวันนี้นั้น ไม่มีการบ้านนะครับซึ่งมันเป็น เพียงแค่ บทเรียนเบื้องต้นแต่ถ้าเป็นในชั่วโมงหน้าก็อาจจะมีการบ้าน ก็สำหรับวันนี้พุทธก็ให้ความรู้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับเจอกันในชั่วโมงหน้าแล้วจะมีการบ้านครับขอบคุณและสวัสดีครับ